สวัสดีครับท่านผู้ชม เช้าเช้าวันนี้ วิถีไทยกับพาท่านผู้ชม มาชมดอกไม้สีม่วงเนาะครับ ที่โท วันนี้ออกมาสองช่อนะหรือจะเป็นสามช่อ <laughs> สามช่อ ช่อหนึ่งจะมีอยู่สามกลีบนะดอกสีม่วงนี่ ดอกสีม่วง มันเป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งท่านผู้ชมเอ้ยบางโน่นนี่ปาทิโท ทุกครั้งที่มาดูก็จะเห็นตัวนี้ ซึ่งเป็นสีชมพูเนาะสีอมชมพู แล้วก็มีดอกที่ออกด้านข้างเห็นไหม เป็นดอกไม้แปลกประหลาดท่านผู้ชมเอ้ยคือเป็นแบบนี้ เป็นดอกที่มีสองจังหวะ <laughs> เอ้ยในจังหวะสองจังหวะ อันนี้ก็เป็นดอกอยู่แล้วนี่ แล้วก็มีดอกตัวนี้อีกท่านผู้ชมเอ้ย หลายคนก็บอกว่าวิถีไทย อันนี้มันคือต้นอะไรเหรอ ทำไมมันสีแปลกๆนะแปลกๆไม่เคยเห็น บางคนก็บอกว่านี่แหละวิถีไทย เขาคือสับปะรดสี แต่เป็นอีกพันหนึ่งนะอีกพันหนึ่ง บางคนก็จะเรียกว่าดาบเศรษฐีหัวใจเศรษฐีอะไรก็ว่ากันไปเนาะ แต่อยู่ในตระกูลเห็นเนาะใบแข็งๆได้ท่านผู้ชมเอ้ย ถ้าเป็นสับปะรดทั่วไปก็สิมีหนามเนาะใบมีหนามเป็นยัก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 แล้วก็มีเป็นหมากขึ้นตรงนี้แม่นบอกท่านผู้ชม เป็นหมากขึ้นตรงกลาง อันนี้นี่ มันไม่ใช่ มันเป็นสับปะรด สี ถ้าเป็นสับปะรดสิเป็นหัวขึ้นแล้วเราก็เอาไปกิน อันนี้สับปะรดสีก็คือจะมีดอก ขึ้นมาตรงกลาง แปลกๆแม่นบอกท่านผู้ชม วิถีไทยก็เลยเอามารีวิวให้ท่านผู้ชมเบิ่งว่าที่บ้าน มีไหมแบบนี้นะมีไหมแต่ถ้าไม่มีนะถ้าอยากจะปลูกก็ไปหามาอยู่ร้านต้นไม้นะไปบอกเขาว่า อันที่อิตาวิถีไทยรีวิวนะมีหรือเปล่าดอกสีม่วง แล้วก็มีก้านนี่ก้านดอกนี่ ไอ้ตรงที่เป็นช่อของดอกนี่เป็นสีชมพูเนาะ ที่ ตัดกับสีเขียวของลำต้น พิลึกท่านผู้ชมเอ้ย แล้วก้านของดอกนี่เห็นบ่นี่แทรกขึ้นแทรกขึ้น อันนี้เป็นใบเป็นดอก ก้านดอกที่ กลีบดอก ที่ร่วงโรยไปแล้ว มันก็สิแนบติดอยู่กับต้นมัน แล้วก็มีตัวใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะตัวใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ จนกว่าจะหมดอายุขัยท่านผู้ชมเอ้ย มีตัวตายตัวแทนและที่สำคัญก็คือว่า ดอกไม้ชนิดนี้นะ มันแปลก มันแปลก เพราะว่า มันตัดกันระหว่างสีชมพูกับสีม่วง และก็สีเขียว ซึ่งคนละอย่างกันเลยนะ เวลาที่มองมาไกลๆหรือว่าเอาไปตั้งไว้ในโต๊ะรับ ห้องรับแขก หรือว่าโซฟาแบบนี้เนาะ เขาก็สิบอกว่า อันนี้เป็นพลาสติกใช่ไหมเพิ่นว่า <laughs> บ่แม่นพลาสติกไดอันนี้เป็นต้นไม้ของจริงครับ ต้นไม้ของจริงได้ท่านผู้ชม เบิ่งโน่นนี่ วิถีไทยก็นึกว่า เขาเกิดขึ้นมาเนาะซื้อมาแต่ที่แรกนี่มีดอกนึง แล้วก็มาแทงช่อดอกออก แล้วก็มาแทงออกแทงออกเรื่อยๆครับ ก็มีตัวตายตัวแทนนะ เพราะฉะนั้นแล้วนี่เห็นบอกกำลังสิมีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นมา หรืออาจจะเป็นก้านของตัวนี้นะก้านของดอกตัวนี้แทงขึ้นมาพอตัวนี้ร่วงโรยไป ตัวอื่นก็จะขึ้นมาใหม่นะแทงขึ้นมา2 ดอก 3 ดอกงามท่านผู้ชมเลยมันเป็นต้นไม้แปลกๆสร้างสีสัน <laughs> สร้างสีสัน แต่ว่าตัวอื่นก็มีความสวยไปคนละแบบ อันนี้กับ สีสันของเขาก็คือดอกสีม่วง ซึ่งเป็นสีแห่งความมงคลเนาะ และก็สีชมพู สีแห่งความอ่อนโยนนะ <coughs> เวลาที่เฮาเหน็ดเหนื่อยจากการงานมานี่เวลามาเบิ่งดอกไม้สีสวยๆงามๆเนาะกับตัดกับสีเขียว มันเป็นอะไรที่เห็นให้เฮารู้สึกสดชื่น โดยเฉพาะต้นไม้ที่เราดูแลเองนะตื่นขึ้นมามาปลูกมาเบิ่งมาอย่างมันหดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย นะ <coughs> เวลาที่เฮา ไม่เมื่อยมาก็มาเบิ่ง มาดูแล มันสิรู้สึกกระชุ่มกระชวยขึ้นเนาะท่านผู้ชม <laughs> บกคือที่เบิ่งอะไรที่มันแตกๆหักๆเหี่ยวแห้ง ต้นไม้ยืนตายซากไร้ชีวิตชีวา คือคนหน้าตาบูดบึ้งนะ บ่มียิ้มย้อยบ่มียิ้มแย้ม หน้าตานี่คึงขมึงทึงทัง มีแต่สิความโมโหความโกรธกิ้วริ้วร้อยให้เห็นไผก็ <laughs> คึกคักคึกคักนะเว้ากับหมู่กับกระจันกระเจียว ไม่มีนุ่มไม่มีนวลนะ มีแต่เสียงแข็งๆอันนี้ ไม่มีความไพเราะเพราะพริ้ง มีแต่เสียงให้มีแต่เสียง โอ้โห ไม่มีความไพเราะไม่มีความนุ่มนวลนะ เฮามาเบิ่งดอกไม้ หากสิเฮ็ดให้จิตใจเฮารู้สึก ดีขึ้น นะ <laughs> จากกำลังโมโหโกธาอยู่ก็อ่อนลงนะดูดอกไม้สวยๆงามๆเห็นไหมนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่ มาดูฉันสิกำลังเบ่งบานนะมีความสุขสดชื่นเอาละสำหรับท่านผู้ชมที่มาติดตามวิถีไทยในเช้าวันนี้นะก่อนที่สิไปทำงาน ก็มาดูต้นไม้สวยๆงามๆนะเห็นบ่นี่มันเป็นกีบขึ้นท่านผู้ชมเอ้ย ซึ่ง ไม่มีต้นไม้ชนิดใด ที่มีดอกซ้อนกันแบบนี้ ในโลก <coughs> นะนอกจาก ประเภทนี้เท่านั้นนี่ตระกูลนี่แหละตระกูลไอ้ สับปะรดสีนี่แหละนะแล้วกับวิถีไทยก็ดูแล้วว่ามันจะมีหลายชนิดหลายพันธุ์บางทีก็จะเป็นช่อขึ้นสวยๆนะบางทีก็จะเป็นดอกอย่างอื่นนะแล้วแต่ว่าใครจะ สร้างสายพันธุ์ของเขาเป็นแบบไหนนะอาจจะมีหลายอย่างมีหลายสีหลายสีสัน <laughs> วิถีไทยกับโบฮู้นะเห็นอยู่เห็นอยู่นะเห็นอยู่ บาทนี้บางคนก็บอกว่าวิถีไทยอันนี้มันไม่ใช่สับปะรดสีนะเห็นไหมนี่ ถ้าเป็นสับปะรดมันจะต้องมีลูกขึ้นตรงกลาง แล้วใบก็ต้องเป็นใบใหญ่ๆเพิ่นว่า <laughs> ที่เห็นอยู่ในยูทูบเบอร์หลายคนเอามาเนี่ยเห็นไหมสับปะรดสีน่ะเป็นใบอย่างใบใหญ่ๆแล้วก็สีนั่นสีนี่นะมีลายเป็นคลื่น อาจสิแม่นเนาะวิธีไทยกะถ้าหากว่ามันไม่ใช่สับปะรดสี กะขออภัยนะสำหรับท่านผู้ชมที่ รู้จักว่าต้นอันนี้คือต้นอะไร นะกะมาแชร์ประสบการณ์มาบอกกล่าวเล่าสิบให้ฟังหน่อยว่า อันนี้มันคือต้นอะไรนะ <laughs> บางคนก็สินิทานว่าบ่แม่นเศรษฐีขอดบ่ เห็นไหมนี่มันคล้ายๆใบแบบนั้นนะเห็นบ่นี่ เศรษฐีขอดนะคล้ายๆคล้ายๆนะคล้ายๆนี่ เห็นบ่นี่ใบเล็กๆใบเล็กๆนะใบเล็กๆนี่ใบเล็กๆเศรษฐีขอดหรือเปล่าวิถีไทยเพิ่นว่า บางคนก็บอกว่าเศรษฐีเรือนในหรือเปล่า หรือเป็นเศรษฐีเรือนนอก ใบคล้ายๆกัน ใบคล้ายๆกันก็จริงแต่ว่าอันนี้มันแข็งนะนี่ท่านผู้ชมเอ้ย มันแข็งนะมันแข็ง มัน มีความแข็งแรงถ้าเศรษฐีเรือนนอกกับเศรษฐีเรือนในนี่จะมีเส้นสีขาวนะมีเส้นสีขาวอยู่ขอบนอกคือเส้นเศรษฐีเรือนนอกอยู่เส้นสีขาวอยู่ตรงกลางคือเศรษฐีเรือนในแล้วก็จะไม่มีดอกแบบนี้นะเศรษฐีเรือนนอกเศรษฐีเรือนในก็สิมีไหลออกมาด้านข้างแล้วก็ ออกแม่แผ่ลูกไปเรื่อยๆนะ <laughs> อันนี้นี่ สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นสับปะรดสีนะที่วิถีไทย ได้ข้อมูลมาที่ search เข้าไปใน YouTube แต่ก็บ่ค่อยมีบ่ค่อยเห็น ไม่ค่อยมี แสดงว่าเป็นต้นไม้ที่หายากนะหายากบ่แม่นย่างไปในทางแหละไปขุดเอาในตามแจหัวนาคันนาบ่มีบ่มีบ่มีหรือว่าไปในป่า ไปในโคก ไม่มีเช่นกันนะเป็นต้นไม้ที่มีคุณค่าเป็นต้นไม้ที่มีราคานะ และก็จะต้องเป็นต้นไม้ที่ได้รับการดูแลเลี้ยงดูปลูกเท่านั้นถึงจะมีนะ <laughs> ถ้าเอาไปปล่อยไว้ตาม หัวไร่ปลายนาหรือเกิดธรรมชาตินี่เซ็ตท่านผู้ชมเลย <laughs> เป็นต้นไม้ที่อยาก ให้มีคนดูแลรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยเนาะมันถึงจะเกิดดอกออกผลนอกจากว่าจะอยู่ในบรรยากาศของเขาอย่างเช่นในป่าดิบชื้นไปนี่อยู่ในต้นไม้สูงๆนะแล้วก็เขาก็ไปอยู่ในใต้ต้นไม้สูงๆนั่นนะ มีความชุ่มชื้นตลอดอันนี้ใช่ บรรยากาศเขาจะต้องเป็นแบบนั้นแล้วก็มีใบไม้นี่ปกคลุมดินมีความชุ่มชื้นตลอดเรียกว่าป่าดิบชื้นนะถ้ามาฮ้อนๆนี่ เซ็ตท่านผู้ชม <laughs> เหี่ยวแห้งไปเนาะเอาละสำหรับมื้อนี้ ก็ เอามาเป็นพระเอกของเรื่องนะ ต้น สับปะรดสีหรือว่าดาบอาจจะเป็นดาบหรือว่าคทาก็ได้นะ คทา นี่ถ้ามันบ่แม่นดาบ เป็นคทา สิตั้งชื่อว่าคทาเศรษฐีก็ได้นะถ้าเป็นแหลมๆขึ้นอะแหลมๆก็เป็นดาบนะถ้าเป็นแหลมๆขึ้นนะดาบ อันนี้เป็นคทาเศรษฐีเห็นบ่อันนี้เป็นจับเห็นบ่ <laughs> ได้ชื่อใหม่แล้ว ก็สิมีแต่ของ คุณตาวิถีไทยนี่แหละที่ว่าเป็นคทาเศรษฐี ที่เป็นสับปะรดสีและก็มีชื่อว่าคทาเศรษฐีหัวใจสีคทาเศรษฐีสีชมพูป้า ที่ชอบ และที่สำคัญก็คือมี3ดอกนะ กลีบของเธอเนี่ยจะมี3ดอก มันบ่งบอกถึงความมงคลได้เลข3ท่านผู้ชมเอ้ย เฮ็ดได้ใดจังว่าจังสั้น เพราะว่ามันไปสืบเนื่องเกี่ยวกับในเรื่องของ ความเป็นมงคลน่ะ เลข3ว่าง่ายๆไปเลข3ถ้าเป็นในเรื่องของคริสต์เฮากับพระบิดาพระบุตรพระจิต ถ้าเป็นทางพุทธกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์3คำว่า3นี่ มันเป็นเลขมงคลอยู่แล้วนะ และก็ยิ่งเป็นสีม่วงนี่ สุดยอดท่านผู้ชมเอ่ยไปหามาปลูกเด้อไปหามาปลูก อย่ามัวรีรอ เดินเข้าไปร้านต้นไม้เลย ขอต้นแบบนี้นี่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 ถ่ายแก๊ปเอาไว้เลย โหลดเอาคลิปวิดีโอนี้ก็ไป ให้กับร้านขายต้นไม้ เอาต้นอันนี้มีอยู่บ่ <laughs> ต้นเท่าใดก็ซื้อมาโลดท่านผู้ชม เพราะมันมีหนึ่งเดียวในโลก แบบนี้ นี่นี่นี่กลีบดอกสองกลีบ และยังมีก้านของดอกที่เป็น คัตทาสีชมพูนะ <laughs> ตั้งชื่อใหม่ เอาสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น <coughs> นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปไหนใกล้ไกลก็ขอให้ปลอดภัยจากโควิด -19 นะ ไปสมัครงานก็ขอให้ได้งานทำผู้จัดการรับสมัครทันทีนะ เพราะเป็นคนมีเสน่ห์ มาดูต้นไม้ของบ้านของคุณตาวิถีไทยแล้ว ให้ต้นไม้นี่ส่งผลให้หน้าตาของท่านเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ เห็นผู้จัดการเห็นนี่เอาคนนี้เลยสมัคร <laughs> รับเอา เจ้าหน้าที่เฮาเขียนกรอกใบสมัครเลย รับสมัครเป็นพนักงานทันที คนที่ไปสอบกพ.สอบพนักงานเทศบาล สอบอบต.ก็ขอให้สอบได้ลำดับต้นๆนะ มาดูต้นไม้มงคลแล้วก็แก้กาข้อสอบก็เป๊ะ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 นะ <laughs> นักธุรกิจการงานก็ขอให้ประสบผลสำเร็จนะ ได้กำไรเยอะๆ มีลูกค้าดีๆมาสั่งสินค้านะ และก็ได้กำไรหลายๆครับสำหรับมื้อนี้ ขอบคุณมาก สวัสดีครับท่านผู้ชม